สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฝ้ายก็อยู่ที่สวนบอนสีนะคะของฝ้ายเองนะแล้วก็วันนี้นะคะคลิปนี้ฝ้ายจะมาทำคลิป บอกแม่ว่าจะให้เงิน หนึ่งแสน บาทนะคะเงิน หนึ่งแสน นี้ก็คือได้มาจากเงินที่เราเก็บมาบางส่วนนะคะแล้วก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้มาจากการขายบอนสี ก็เก็บไว้นะคะเราจะบอกแม่ว่าเราจะให้ทั้งหมดเลย ก็คือเราจะให้จริงๆนั่นแหละนะคะแต่ว่าแม่เราอะค่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเอาเงินลูกแบบว่าเวลาให้อะไม่ค่อยเอานะคะเหมือนอยากจะให้ลูกเก็บมากกว่าแล้วทีเนี้ยก็คือเงินน่ะยังอยู่ในบัญชีนะคะเราไม่ได้เบิกเพราะว่าถ้าเราขับมอเตอร์ไซค์ไปเบิกอะมันเกือบยี่สิบโลนะคะเรากลัวเงินมันหายเพราะว่าสำหรับฝ้ายแล้วว่าหนึ่งแสนมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะอย่างนี้ค่ะก็คือถ้าเราให้ปุ๊บเราก็จะค่อยเอาไปโอนให้ที่ธนาคารแบบนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปบอกแม่ก่อนค่ะว่าแม่เดี๋ยวหนูให้เงินหนึ่งแสนนะคะไปดู รีแอคชั่น ว่าตอนนี้ก็คือจะเป็นยังไงนะคะตอนนี้แม่กำลังกินข้าวอยู่ค่ะไปดูกันเลยค่ะไปค่ะเข้าไปกัน
แล้วก็ห้องเป็นยังไง
แม่หนูมีเรื่องจะบอก
ว่า
อย่าตกใจสิแม่
อืม
หนูจะให้เงินแม่หนึ่งแสนบาทนะ
ให้ทำไม
ก็อยากให้
บ้าเงี้ย
โอ้ยแม่เอาไปเถอะ
วะพูดเป็นตลก
เอ้าก็ให้เงินไปหนึ่งแสนไง
ให้ทำไม
ก็อยากให้
นั่นไง ของฉันก็มีฉันจะเอาทำไม
เกี่ยวกับ
ปัญญาอ่อนบ้าไงเธอบ้าไปแล้วไง
เนี่ยแหละค่ะ
ฉันไม่ใช่คนบ้าจะมาเอาเงินลูกเป็นบ้าไงเออเธอก็ต้องเอามาตั้งฐานะตั้งหากิจการของเธอเดี๋ยวเดี๋ยว
สรุปเธอไม่เอาเหรอ
อืมฉันจะเอาทำไมเงินฉันก็มี
เดี๋ยวฉันก็หาได้ไหม
โอ้ไม่เอาฉันไม่เอาเป็นบ้าไงแม่หมื่นยังไม่เอาจะมาเอาไปแสนคิดได้ยังไงเอาสมัยคิดอะ
เนี่ยแหละค่ะทุกคนก็คือ reaction นะคะของการที่เราบอกแม่ไปว่าเราจะให้เงินหนึ่งแสนบาทนะคะซึ่งแม่ก็ไม่เอานะคะเพราะว่าเราคิดว่าเงินหนึ่งแสนเนี่ยเราให้ไปนะเดี๋ยวเราก็หาใหม่ได้ใช่ไหมคะแล้วการที่เราหาเงินเนี่ยมันง่ายง่ายมากๆเอ้ยไม่ใช่ไม่ง่ายมากๆมันง่ายมากกว่าการที่เราจะได้ให้เงินเอ่อพ่อแม่นะคะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่านะคะแต่ว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้นก็คือแม่แม่เขาไม่ค่อยชอบเอาเงินนะคะเหมือนอารมณ์แบบว่าเขาชอบให้เราเก็บเงินมากกว่าเก็บเงินเพื่อที่จะเหมือนเขาก็น่าจะอยากให้เราแบบสบายเก็บไว้สร้างฐานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือ
นะ
mission ก็ประมาณนี้นะคะ <laughs> นี่ค่ะอันนี้บอนสีของเรานะคะสวยๆเลยสวยมากเลย คือเราจะให้เงินแม่หนึ่งแสนแต่แม่ไม่เอานะคะ คือไม่รู้ว่าเราจะเสียใจหรือว่าดีใจดีนะคะ